นอกเหนือจากการจัดการเรียนการสอนที่เราถือว่าเป็นภารกิจของมหาวิทยาลัยแล้วนะครับ ในส่วนของ มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตภูเก็ตของเราเนี่ย ได้รับการมอบหมายจากสภามหาวิทยาลัย ให้มีการขับเคลื่อนภารกิจที่สอดคล้องกับ พื้นที่ซึ่งก็คือการท่องเที่ยวนะครับ ซึ่งในเรื่องของการท่องเที่ยวเนี่ย จริงๆแล้วนโยบายของรัฐบาลในที่ผ่านมาเนี่ยได้มีอยู่ข้อหนึ่งนะครับก็คือการประกาศ ให้ประเทศไทยเป็นศูนย์สุขภาพโลก เพราะฉะนั้นการท่องเที่ยวในอนาคตนะครับ นอกเหนือจากการท่องเที่ยวแบบเดิม ซึ่งเราคงจะต้องดำรงไว้ แต่จะมีการเพิ่มหรือให้ความสำคัญ กับการท่องเที่ยวเชิงสุขภาพมากขึ้น เพราะฉะนั้นในเรื่องดังกล่าวเนี่ยทางมหาวิทยาลัยได้มีการเตรียมความพร้อมก็คือ กำลังจะมีการผลิตบุคลากรทางด้านวิทยาศาสตร์สุขภาพ ในเรื่องของ การให้บริการโดยการสร้างสถานพยาบาล สร้างโรงพยาบาล สร้างคลินิก โรงพยาบาลที่เราจะสร้างนี่ก็มีทั้งโรงพยาบาลทั่วไปนะครับ ขนาด 300 เตียง โรงพยาบาลทันตกรรม โรงพยาบาลแพทย์แผนไทย นะครับ แล้วก็ศูนย์ผู้สูงอายุ ซึ่งสิ่งดังกล่าวที่เรากำลังจะสร้างเนี่ย จะทำให้เกิดการจ้างงาน มากมายนะครับ เกิดการผลิตบุคลากร ของคนที่มีความรู้ทางด้านสุขภาพ แต่ขณะเดียวกันก็มีความรู้ด้านการท่องเที่ยวด้วย ขณะเดียวกันคนไทยมีความเป็นเลิศในเรื่องของการแพทย์ เพราะฉะนั้น นอกเหนือจากคนไทยจะได้รับการดูแลเรื่องสุขภาพที่ดีแล้ว เรายังจะเป็นบ้าน เป็นเจ้าของประเทศที่มีคนทั่วโลก มารักษามาดูแล ระบบสุขภาพด้วยเหตุผลที่ว่าเรามีคนให้บริการที่ดี เรามีการแพทย์ที่มาตรฐานที่สูงที่ประเทศของเรานะครับ